ครับมาดูกันนะครับผม เป็นเครื่องเลเซอร์แกะสลักนะครับ ขนาดเล็กนะครับของยี่ห้อ DAJA นะครับ ดี เจ หก นะครับผม ข้างในมีนะครับ มีเครื่อง คู่มือ ก็แผ่นนะครับ อันนี้เป็นแผ่นฟิล์มนะครับ ข้างในกล่องนะครับ ก็จะมี ตัวเครื่องนะครับ ก็มีหัวเลเซอร์อยู่นี่นะฮะ ก็จะเป็น ฐานของเลเซอร์นะครับ ลองใส่ดูนะ จะมีอยู่สามเฉก ปุ๊บใส่ ปุ๊บเครื่องจะอยู่ประมาณตรงประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็เป็น อันนี้นะครับ เป็น ตัวกันแสงนะครับ ข้างในก็จะมี สายเชื่อมกับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แล้วก็จะแถมมาก็จะเป็นพวก อันนี้เป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊กไว้ต่อนะครับ แล้วก็จะมีพวก แผ่นไม้นะครับ ก็กระดาษแข็ง ก็จะมีตัว ยู เอส บี นะครับ ไว้ อ่า ไว้ใส่ ซอฟต์แวร์ในคอมนะครับ แถมมาอีกนิดนึงก็จะเป็นขานะครับ เป็นขา เหมือนเวลาเราสแกน อ่า จะเลเซอร์พวก แก้วน้ำนะครับ เราต่อให้นะ ให้ดูครับ ส่วนการลงซอฟต์แวร์ในคอมนะครับ ผมจะลงไว้ใน อ่า อี พี ต่อไปให้นะครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะแถมแว่นฮะ ในแว่นกันแสงเนาะ เวลาเราใช้เลเซอร์มันต้องป้องกันสายตาด้วยนะฮะ ปุ๊บ เครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค